โครงการ MBK Care อาสาสร้างสุขสู่ชุมชน มอบทุนการศึกษาประจำปี 2567 ทุนนี้พี่ให้น้องปีที่ 3 ซึ่งเป็นเจตนารมณ์ของศูนย์การค้า MBK Center ในการสร้างคุณค่าร่วมให้องค์กรและสังคมเติบโตไปพร้อมกันอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิด MBK Care ส่งเสริมและสนับสนุนให้ธุรกิจในเครือ มีส่วนร่วมในการพัฒนาและดูแลสังคม ชุมชน สถานศึกษาโดยรอบสถานประกอบการ โดยได้ร่วมกับสำนักงานเขตปทุมวันจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี เพื่อมอบโอกาสทางการศึกษา สร้างขวัญและกำลังใจให้กับน้องๆนักเรียน จากโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร สำนักงานเขตปทุมวัน ที่มีความประพฤติดี มีความตั้งใจเรียน แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ สำหรับโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครสำนักงานเขตปทุมวันที่ได้รับมอบทุนการศึกษาประจำปี 2567 เป็นนักเรียนจากโรงเรียนวัดชัยมงคล โรงเรียนวัดดวงแข โรงเรียนวัดบรมนิวาส โรงเรียนวัดปทุมวนาราม โรงเรียนวัดสะบัว โรงเรียนสวนลุมพินี ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษา ตลอดจนบุตรลูกจ้างประจำและชั่วคราวในสังกัดเขตปทุมวัน รวมทั้งสิ้น 39 ทุน